หนูมโนเอง ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ อ่าหนูชอบเป็นตัวนี้เลย หนูชอบเป็นตัวนี้เลย งวดนี้หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วก็หลายๆคนน่าจะไปเห็นใบปลอมใบเปิมมาอีก เอาไม่กลับอีกกล้องฉัน นี่นะจ๊ะ หนูแคปให้หน่อยจ้าโลกแคปอันนี้ให้หน่อย อุยตายและสวยมากเลยดาวเดวสะพรึงมากพันกว่าดวงขอบคุณนะคะ อืม
แป๊บนึงนะ โทรมาตอนนี้
อ่าได้แล้วจ้าไม่เป็นไรจ้า อันนี้เป็นเลขที่หนูชอบเลขที่หนูแบบมโนเองอะไรเองเนาะอ่ะ ฝากด้วยนะจ๊ะ
เรียบร้อย
ดูสิ ลาวมี ว่าแล้วลาวมันต้องแบบ มันหลายงวดแล้วอะ งวดนี้ชอบห้าจ้ะ ก็คือล่างน่ะ มันจะออกห้าศูนย์และบนน่ะมันจะออกศูนย์แปดสองเอองวดที่แล้วฉันก็พูดแบบนี้แหละ อืมก็ได้ก็ได้บนอยู่ เอองวดนี้ล่างออกห้าศูนย์ บนออก ศูนย์สองแปดก็ได้อะ เออหยวนหยวนกัน โอเคไหมแม่ ล่างน่ะออกห้าศูนย์ บนน่ะออกศูนย์สองแปดหรือศูนย์แปดสองก็ได้อ่ะช่วยๆกันไป เออ อาบน้ำอาบน้ำนอนฝันดีจ้า เออเลขทูบศูนย์แปดสองจ้า เออ เนาะโอเคไหมล่างนะออกห้าศูนย์บนนะออกศูนย์สองแปด นะ แต่งวดเนี้ยชอบห้า มั่นมั่นมั่นใจจริงๆจุดทูบวันนี้คิดว่าทูบน่ะน่าจะมีเลขห้าขึ้นมาแบบสักตัวเนาะ อืมจะได้แบบ ชนกันที่จึงจังไปเลย เชิดเชิด
ชนกันเหมือนงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเราให้ งวดที่แล้วเหรออ๋อไม่โชว์งวดที่แล้ว อืมงวดที่แล้วเรามั่นหน้ามั่นโหนกหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะ เชิดอีก
ดันมาหนึ่ง
อ่ะขำๆนะจ๊ะแม่ ไม่ซีเรียสเนาะ ห้าหกดีกว่าเอ๊ะเธอก็เอาเลขเธอไงเธอไม่เอาเลขฉันล่ะ เออเอาอะไรก็ได้ เออ ซื้อเลขทูบศูนย์แปดสองจ้า ขอบคุณนะคะ อ่าตอนนี้กำลังนั่งนั่งนั่งไล่บล็อก เพจปลอมเยอะมากพวกเฟซปลอมอย่าไปจิ้มเจิ้มไลน์กันมั่วนะแม่ อืม โอเคแยกย้ายได้เลย ขอบคุณค่ะลูกฟองขอให้ลูกมีแต่แม่แม่อย่ามาขอบคุณหนู ให้มันถูกก่อนแล้วแม่ค่อยมาขอบคุณหนูดีกว่า แม่อย่าเพิ่งขอบคุณหนูเลย อืมตอนเนี้ยแม่ขอบคุณพวกเนี้ยแม่อาจจะด่าหนูก็ได้
แม่คะถึงเวลาแล้ว
อืมเออวันเนี้ยแม่ขอบคุณหนูพรุ่งนี้แม่อาจจะด่าหนูก็ได้แม่อย่าเพิ่งขอบคุณนะจ๊ะ เอาไว้ขอบคุณพรุ่งนี้สวยๆเลย นะจ๊ะแม่ ก็เนาะ
เดี๋ยวรายการมานะคะแม่
ฮะ
เดี๋ยวรายการมานะคะสามทุ่มแล้ว
หรอโอเคค่ะแม่เจอกันนะพรุ่งนี้ <coughs> เดี๋ยวงดใช้เสียงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเราต้องเก็บเสียงไว้กรีดพรุ่งนี้นะจ๊ะอ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อ่ะก็ผิดพลาดประการใดกลับขออภัยด้วยนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในโชคในลาภในวันพรุ่งนี้คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลขไหนก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ได้นะจ๊ะเออดีเอาไปเหอะนิดๆหน่อยๆก็เอาช่วงนี้ยุคนี้เนาะอ่ะโอเค เล็กๆน้อยๆเอาหมดแหละตอนเนี้ยเออ นะใครจะว่าขี้เหนียวช่างมันเอออ่ะโอเคแม่หวัดดีนะจ๊ะขอบคุณค่ะ เองหนุ่มมโนเอง ใครชอบก็ตามไม่ชอบ